ขวาเข้าสู่ถนนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
สันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือตอนนี้เราจะไปห้วยปรือแวะเที่ยวห้วยปรือกันเอ้ยเรียกว่าอะไรนะอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำนี่มีรถนำเราไปละ
ไปดูว่า
อีก 200 เมตร
มันเป็นยังไง
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เราก็ยังไม่เคยมา
ไหนๆก็มาแล้วเราก็เลยลองมาดูกัน
ไหนๆก็มาแล้ว นี่ไง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อยู่ในเขตอุทยานเขาใหญ่เหมือนกัน
เอ้ยเออไม่รู้เออน่าจะใช่ อ่า
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางอ่างเก็บน้ำ ห้วยปรือ
ข้างในนี้มันมีอะไรอ่ะคือเข้าไปดู ข้างในเนี่ยมันมีอะไรครับ
มีสัตว์ค่ะ มีสัตว์นะพี่เหมือนสวนสัตว์เลยแต่ว่า มีพวกสัตว์ป่า
อ๋อให้เขาเปิดให้ชมหรือให้ดูใช่ไหม
เปิดให้ดู
เสียค่าเข้าไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
อ๋อ
อ๋อเข้าฟรี
เราเดี๋ยวไปดู
แต่ไม่รู้ตอนนี้ปิดหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็มีคนเข้าไปเยอะ
ใช่เขาเห็นมีรถเข้าไปก็เลยถามดู
อ๋อข้างในนี้มีสัตว์มีเผื่อเข้าไปดูข้างในกันก็ได้
เข้าไปดูสัตว์
ว่าเขาเปิดให้เข้าดูหรือเปล่า
ที่หนึ่งจังหวัดนครนายก
นี่ไง ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่ง จังหวัดนครนายกนี่จอดตรงป้ายเนี่ยอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเตรียมอาหารสัตว์ โรงอนุบาลสัตว์โรงรถโรงฟักไข่บ้านพัก เตาเผาซากบ่อขยะ นู่นไปทางนู้น
เพราะว่าข้างบนนั้นขึ้นเลย
แล้วเขาไปกันทางไหนอะ ไปทางนี้ใช่ปะ
เออ
กรงหมีกรงเสือ
เนี่ย แล้วมีเสือ
ไม่รู้ดิมันต้องมีแน่ๆอะ เพราะเขาเขียนไว้
แล้วเสืออยู่ในกรงวะ
ไม่แน่ใจ
อ้าวกลับ
น่าจะมีนะ น่าจะอยู่ในกรงแหละใครเขาจะปล่อยมาหรอ
มาทำอะไรที่นี่
อ๋อก็พาเรามาดูไงเรามาถึงแล้วเราก็ต้องแวะให้มันถึงสิหนึ่งวันของเราเราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สิลูก
เรากลัว ลองมาดูในนี้มีอะไรให้ดูบ้าง
ก็สัตว์ป่ามั้งลูก
ไหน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 
นี่ไงเยี่ยมชมสัตว์ป่าก็ไป
มีกรง
เดี๋ยววันนี้ Familyday น้องนาวินจะพา ทัวร์อะไรนะอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ชมสัตว์มันต้องเข้ามาข้างในอีก
นี่ไง
ใช่เราต้องจอดรถไว้ข้างนอก
เข้ามาเลย ทางจะลำบากนิดนึงเนี่ยเป็นทางลูกรัง
นี่ไงเป็นกรง
อ๋อเขามีสัตว์ให้ชมเขาที่อยู่ในกรง
นี่
เขาไม่ให้ออกมาใช่ไหม
นี่ไงก็มีคน
ค่อยดีหน่อย
มีลิง
ไปดู
เป็นสิ
เออดูตรงเนี้ย
นกกรงหัวจุกเคยเห็นแล้ว
นี่ก็หัวจุก
นุ่นนกยูง
เฮ้ยลิงเฮ้ยผมว่าเจอเพื่อนแล้ว
ลิง
แล้วตรงมีนกยูงด้วย
เดี๋ยวกูจะคุยกับลิง
เฮ้ยเพื่อนยัง
เดี๋ยวทำหน้าเลย
เพื่อนยัง
ถอดแมสดีกว่า
ไหนนกยูงอ่ะ
ร้อน
นี่เขาไป
อันนี้กรงนกกระทานกกวัก นกเอี้ยงนกเขาไฟ
กรงไก่
เออไหนนกอะไม่เห็นนั่นไงนกยุงรอนกยุงนอนอยู่
เนี่ยนกยุงมีหงอน
นี่ไก่นี่ไก่อันนึง
เห็นไหม นกยุงมีหงอนเลยนะนี่
เออ
เอ้ามะทำไมนกยูงอยู่ในรังไก่อ่ะ
เขาเอามาเลี้ยงที่นี่ดิ
ใช่ อืม
เขาเอามาปล่อยอย่างนี้ด้วย
วิ
ไปทางหน้าเลย
นู่นนกยูงมันนอนอยู่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
นี่ของเรานกกระทา
ตัวสีดำนกเขียว
นกกระทา
ๆที่มันเราชอบกินไข่อ่ะ
ใช่ปะ
ไม่รู้ตัวไหนอะดิ อันนี้เหมือนนกที่อยู่ที่บ้านเราเลยเนี่ย
เนี่ยกรงใหญ่
อุ้ย ป๋า
โหดจังวะ
อันนี้น่ากลัว
ทำไมฮะ
น่ากลัวและ
มันรำคาญมนุษย์หรือเปล่า
โหดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาไม่มีป้ายบอก
ลิง
อุ้ยรีบไปเถอะมันจะหลุดออกมาไหมเนี่ย
โหดเลยท่านนี้
อุ้ย
มันคึกมันคึก
เพลงเหมือนมันเครียด
มันคึกมัน
มันเครียด มันกัดขาตัวเองมันตบปากตัวเองด้วยเหยี่ยวแดง
นี่อ่าน
โอ้โหตัวนี้กัดเจ็บ
ดูมันบินดิมันบิน
นี่เขาอ่านเนี่ยเหยี่ยวแดง
เหี่ยว
อันนี้เหยี่ยวแดง
โอ้
ต้องกลัวลิง
เอาเป็นไฟเรามาจัดการดิ
มาว่ามา ไม่แต่เอาจริงมารู้สึกมากลัวทุกตัวเลยตอนเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาเป็นไฟกับนักเก็ตมาจัดการดิ
ไม่ไหวอ่ะ
เป็นไฟนะนี่ตัวนี้มันนกแดง
มารู้สึกว่ามาเดินเข้ามาแล้วมากลัวทุกตัวเลยอะ
แสกที่บังเจอที่บ้าน
คือ มาลายูนกแสก
เนี่ยนกไอตัวเนี้ย
มันอยู่กรงเดียวกันเลยนู่นไง
กัดเจ็บมะ
ใช่ปะ เหมือนนกฮูกเลยอะ
ไม่ใช่ไงนกแสกเนี่ยขายนกฮูก
อ้าวเหรอ
แต่มันคือนกแสกไม่ใช่นกฮูก
เอ้ยแต่ดูเหมือนมันน่ารักกว่า นี่ไงให้เพื่อนๆดูดิ
เดี๋ยว
นี่อยู่ข้างใน
มาเกี่ยวลุง
นี่นั่งอยู่ข้างใน นักเล่นน้ำ
อ๋อหน้าเที่ยว หน้าอย่างเคยเห็นไก่เลย มาเกี่ยวลุงฮะ
เห็นแล้ว อันนี้คือเหยี่ยวลุง ตัวไหน
ตัวเนี้ยมาชอบ
นกแก้ว
นกอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เอาเฟรนช์ฟรายมาเลย
นกแก้วมง
โอ้นกแก้วโมง
เออเนี่ย
มันไม่มีป้ายบอก
มันฉลาดนะเว้ยนกแก้วอ่ะ
เฮ้ยนกนี้ก็สวยเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็
แต่ทำไมดู
เลี้ยงดีนะ ดูตัวดิดูพันธุ์ ก็สวย
นกสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะมาดู
เดี๋ยวมาลองซูมเข้าไปดูใกล้ดิ นี่ไงอะไรชื่อนก
นกขุนแผน
เนี่ยนก
ขุนแผน แสดงว่านกอันเนี้ยเจ้าชู้
มันก็ดูไกลๆเดี๋ยว
เพราะว่ามันชื่อนกขุนแผนเอ้ยนกขุนแผน
หางยาว หางยาว
นี้ไม่มีเหรอ
แล้วนกขุนช้างอะ
พี่กา
หู
ไหน
นี่
โห
กิ้งก่าไม่ได้ไม่รู้พันธุ์อะไร อีกัวน่าแต่ไม่รู้ว่ามัน
อีกัวน่า โอ้อีกัวน่าแหละตระกูลเดียวกัน
เริ่ม
มันร้อนปะเนี่ย เจ้าหน้าที่เขากำลังให้อาหารนะคะ
เข้าไปกันนะ
นี่
อืม กำลังให้อาหารพอดีเลย
นี่ดูมันกินอะไรกัน
โอ้ต้องหมก
กินแตงโม
มา
แตงโมกับพวกมัน
เอาลิงกลับบ้านไปเลี้ยงนะข้างบนมาดู
อ๋อมันกินพวกผักผลไม้
มาดูบนหิน
แล้วทำไมหนูไม่เข้ากรงอ่ะ
ไม่ยอมออก
มันไม่ยอมเข้าไปข้างใน
นี่เขาอยากเอาออกมาข้างนอกแต่ว่ามันเอาออกมาไม่ได้
เขาจะเปิดให้มันเข้ามากินในนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวลิงก็จะเริ่มมาเราจะเริ่มเกิดความอึดอัดที่ ระวังนะลิงอยู่บนหัวเจ้านะ มันจะแย่งกันทำ นะดูลูกนะลูก
อุ้ย
อันนี้เขาจะเทอาหารกองไว้ก่อนเขาแต่ว่าประตูเขาจะปิดไว้อยู่นะ
ร้อยอย่าไปใกล้มัน มันไม่ชอบเด็ก
ประตู ประตูเขาจะปิดไว้อยู่
มานี่
เดี๋ยวพอเขาเทอาหารเสร็จแล้วเขาจะเปิดประตูเดี๋ยวลิงฝั่งนู้นอ่ะมันก็จะ ออกมา
แต่อีสองตัวเนี้ยมันจะเข้าไปสามตัวเลยนู่นนู่นนู่น เยอะมากอ่ะ เจียวจ้าวเลย โอ้โห เยอะมาก โอ้ โห
ตัวจีลิงนะ
เรามาเจอช็อต
สอดเด็ดพอดี
นี้พอดีเลย
เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้แมวตกนะเมื่อกี้ลิงตกดังตกเลย
โอ้ โห โอ้ โห เฮ้ยแต่มันดีนะมันได้อันหนึ่งแล้วมันก็ถอยออกมา
ตัวจีลิง อืม
นี่ตัวนี้เอาสองอันเลยนะดูสองไม้สองมือ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ดูดิ สองไม้สองมือเลย
ตัวนี้
โอ้โห
นั่นตัวนี้หล่นแล้ว
เอาสาม
ไหน
โลภมากโลภมากหล่น
เออ
เจอเพื่อนเลย
ดูตัวนี้สองไม้สองมือเลย ว้าย
พอมาเสร็จแล้วมันจะไปขึ้นนั่งกินบนห่วงยางเลย
เออดูดิ มันก็กินแล้วมันก็ออกให้เพื่อนเข้า
แย่งกัน
เดี๋ยวทะเลาะกัน
กินทะเลาะกัน
อร่อยไหมลูก
ตัดแปลงเลยตัวนั้น
ดูดิลูกมันแอบกินแบบ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ดูมันกินดิตุ้ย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  อันนี้ลิงตัวใหญ่ คันคันคัน พี่คะอันนี้เขาเปิดให้ชมทุกวันไหมคะ อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอ๋อ
เข้าไปดูข้างใน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไป
ก็ตัวต่อไปเป็นเสือหมีฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
เสือหมี อุ้ย นกอะไรอ่ะนกเอี้ยง
เมื่อกี้ผักพ่อตกนี่แหละ
มาดูตุ่นมันรู้จักตุ่นบ้าง
บอย
อ๋อ นกเอี้ยงอันนู้นนกอะไรอ่ะ
ไหนปู่
โอเค
โอ้ร้องเสียงดังมากอันนี้จะเป็นหมี
หมีเปล่า
ไม่รู้
หมี
ไม่ออก มีดูลิง มีที่หัวด้วยนะ
ร้อนไหมลูกร้อนเหรอ
ว่าหมีที่เล่นน้ำอ่ะ
ร้อน
น้ำมีน้องมีสาย
นี่เขาก็จะมีคลินิกสัตว์ป่าด้วยเหมือนแบบสัตว์ป่าตัวไหนบาดเจ็บอะไรเงี้ยไม่สบายก็มารักษาได้
ไม่สบาย
ลุงไม่อยากไปหาเสือ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลไปกลัวอะไรมันอยู่ในกรง
อ๋อนี่ไงเขาจะบอกไง
เสือก็กลัวแล้ว
มีเสือด้วยนะ นี่
น้าแมว ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ร้อน
กวางตัวใหญ่ เหมือนที่เราเจอที่ลำตะคองไหม นากเล็กเล็บสั้น ไปดูดีกว่าไป
อะไรเนี่ย
มันชอบเล่นน้ำ
น้องไม่ฉลาดเลย
มันยืนมันเรียกหาใคร
น้องเจี๊ยบ
ไม่ใช่ชื่อน้องเจี๊ยบกับทองแดงอันนี้เสือ
น้องทองแดง
เราอยู่ดูอยู่ไกลๆก่อนเนาะ เสียงน่ากลัวป่าไปไม่ดูไม่ไปไม่ใกล้
นี่ไงมีแล้ว
หูยมันมองแล้วตัวเอง เห็นไหมนะ
น้องเจี๊ยบ
หุยเสียงน่ากลัวมาใกล้ หุย เองตรงนั้นมันจะกัดกันหมีน่ารัก
หมียังไม่น่ากลัวเท่าเสือเลยเนาะ
โห หมีตัวใหญ่
โอ้โห
เสือน่ากลัว
ตกใจมากเลยอ่ะ มันนั่นไงมันทำเสียงแบบ
อันนี้เขากิน
คำรามใส่
เหมือนโครงไก่
กินโครงไก่
โครงไก่สด
โครงไก่
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้มันกระโจนใส่กันแบบว่าเหมือนกับว่า
เสียงแบบ
มันหิวจัดอะเนาะ
ตัวใหญ่มาก
เสือมีหมีขอ อ๋อมีของ
อ๋อเสือก็มีขอ
มีหลายอย่างครับผมมีหมาจิ้งจอก อ๋อดูหมาจอก
ไปดูหมาจิ้งจอกเร็ว ไป
แมว
แป๊บเดียวหมาจิ้งจอกมันอยู่ในกรง
แมวมันกลัวเสือ
มาแล้วต้องดูสิลูก
มันอยู่ในกรง
ไม่ออกหรอก
มันกลัวเสือ
เขาขังไว้ลูกไปดูได้ ขังไว้
เขาขังไว้เสือมันอยู่นี่
กลัวเสือขึ้นไปอ่ะ
เสืออยู่นี่ อะไรเนี่ย
มีเสือ
อะไรเนี่ย ฮะ ไอ้น้องตัวน้อยยังไม่กลัวเลยไปเราไปดูให้มันถึง
กลัวเสือ
มันไม่มีเสือเสือมันอยู่ข้างล่างนู่นนี่ดูตรงนี้
ดูตัวอื่นนี่ดูตัวอื่นอย่างนี้ เสือมันอยู่ตรงนู้น
เออมันต้องบังคับลูกลูกกลัว อันนี้เขาเรียกตัวอะไรคะ
ไอ้หมีขอครับ
อ๋อหมีขอ อันนี้หมีขอลูกหมีขอ กลัวเสือคืนนี้ฝันเห็นเสือปะเนี่ย เฮ้ย ยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย เสือมันอยู่ในกรงป่าก็ไม่ได้บังคับให้หนูไปแต่ก็หน่อยหนูก็แค่ยืนรอ ไป เราจะร้องไห้ทำไม ไปดูอีเห็นกันอีเห็นลายเสือ ตัวมันเล็กอันเนี้ย
เหมือนแมวเลยมั้ย
เหมือนแมวเลย
เหมือนปลาร้าเลย
ไม่เหมือน
เนี่ยปลาร้าเนี่ย
เฮ้ยแต่มันน่ารักก็ตัวเอง
แมวดาวมันเป็นแมวนะแต่ว่ามันมีอันนี้
อ๋อแมวลายดาวนี่มันน่ารัก เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยเมียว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  เสียงว่ามันดุปะ
ไม่ดู
กัด
มันเป็นแมวไม่กัด
กัด
มันคือแมว
แต่มันเป็นแมวป่านะ
มันก็กัดเหมือนแมวเหมือนแมวทั่วไปนั่นแหละ
เขาว่ามันร้อนเอาจริงเขาว่ามันร้อน
มันไม่ร้องเหมียว
เมียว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 
มันร้อง
เมียวเมียวเมียวอันนี้เขาเรียกแมวดาวนะคะนี่
เห็นเสือแล้วไม่กล้าไป
น้องๆเขาเอาอาหารมาบริจาคพอมีกำลังอ่ะหรือว่ามีทรัพย์หรือว่าช่วยๆกันเอาอาหารมาบริจาคที่นี่ก็ได้นะคะนี่อาณาจักรเต่าแต่ว่าน้ำไม่มีเขาน่าจะย้ายเต่าไปแล้ว
ปกติเขาจะปล่อยเต่าแบบนี้แหละ
ที่ฟังเจ้าหน้าที่พูดเมื่อกี้เหมือนเขาอะเอาสัตว์จากที่อื่นอะที่แบบบาดเจ็บอะ
มารักษาสัตว์
มารักษาด้วย เหมือนเป็นแบบที่พักฟื้นสัตว์อะ สำหรับทริปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ
เก็บน้ำห้วยปรือ อันนี้มันอยู่ข้างหลังอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแหละมันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆขยับก็คือว่าขับเลยเข้ามาทางลูกรังนิดนึง
ใช่มันอยู่ข้างๆเป็น เป็นศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า
ใช่
มาทำไม
มันก็อยู่ในเขตเขาใหญ่เหมือนกันใช่ ถ้าคนไม่รู้หรือไม่ได้เคยเข้ามาก็จะไม่รู้นะว่าที่เนี่ยมีสัตว์ป่าให้เราดูด้วย
ใช่ก็ มาดูว่าที่นี่มี
แล้วที่สำคัญคือไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยแต่ว่าถ้าใครมีจิตศรัทธาหรือว่าใครพอมีกำลังก็สามารถแบบว่า
บริจาคได้หาบริ
เอาอาหารนะพวกอาหารนะมาบริจาคที่นี่ได้
ก็ทีแรกอะเราไม่ตั้งใจว่าจะมาที่นี่ครับ
เพราะเราไม่รู้ไงว่าที่นี่มี
เราไม่รู้เรามาตรงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแล้วพอดีเห็นรถอะ มีรถขับเข้ามาในนี้ก็เลยถามคนแถวข้างนอกว่าข้างในมีอะไร เขาบอกว่าข้างในมีชมสัตว์ก็เลย
ลองเข้ามาดู
ลองเข้ามาดู
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ Familyday สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย